เด็กติดเที่ยว
วันนี้แป้งมาเที่ยวไร่สับปะรดนะคะ ไม่ได้อัดวิดีโอนานมากจริงๆก็อัดแหละแต่ไม่ได้ตัดเนาะวันนี้แป้งมาเที่ยวไร่สับปะรดที่ ลงที่สถานี kam sheung Road เนี่ยชื่อภาษาอังกฤษ ถ้าคนที่นี่คนท้องถิ่นก็จะออกเสียงว่า kam sheung Road นะคะ แล้วก็เดินมาประมาณไม่ถึง10 นาทีอะ วิวดีมากอากาศดีมากเลยวันเนี้ย เดี๋ยวเราไปหาทางเข้าฟาร์มกันเจอละ
ที่นี่นะคะก็จะเป็นสวนสับปะรด มีตัวอัปปาก้า มีกระต่าย มีแพะ มีหลายอย่างเลยข้างในนะคะ ไปะเดี๋ยวเราไปดูกัน ค่าเข้าประมาณไม่ประมาณแหละ 150 เหรียญนะคะ ข้างในนะคะมีบริเวณค่อนข้างกว้างเนาะ เหมาะสำหรับการมาทำกิจกรรมเป็นครอบครัว
แป๊บหนึ่ง
ตอนนี้ก็คือมาถึงแล้วเนาะ
โอ้โห ถึงแล้วนะคะข้างหลังเราไปแต่ว่าที่นี่เขามีค่าเข้าใช่ไหม ค่าเข้า150เหรียญปะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปกัน
ก็ชอบถ่ายรูปอะเนาะ ก็ขอแวะถ่ายรูปนิดนึงก็แล้วกัน
ไหนโชว์อุปกรณ์ในถุง150เหรียญเขาก็จะมีถุงผ้าให้ หนึ่งคนหนึ่งใบโอ้ถุงผ้าถุงใหญ่มากเลยอะ แล้วก็มี ป้ายหรือป้ายเขาเอาห้อยตรงนี้นะคะ แต่ว่า แป้งอยากเอากลับบ้านอะ <laughs> เอากลับบ้านได้ไหม เข้ามาข้างในที่แรกก็จะเจอน้องกระต่าย ดีอะน่ารักอะ อันนี้คืออะไรปั๊มฐานแรก
พูดถึงเรื่องอุปกรณ์เมื่อกี้ในถุงนะคะ ก็จะมีถุงผ้า
อยากถ่ายรูปก็อยากถ่ายอยากถ่ายคลิปก็อยากถ่าย
มี ป้ายที่เป็นหนัง แล้วก็มีป้ายที่เป็นไม้อะค่ะ แล้วก็จะมีแผ่นเก็บคะแนนให้เราเนาะ ทำกิจกรรมนะคะ หลังจากที่เราทำกิจกรรมทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ย ปั๊มตาครบแล้วอะ เราก็เอาใบปั๊มนั่นน่ะ ใบเก็บคะแนนนั่นน่ะ ไปแลกเป็นของรางวัลนะคะ อ๋อ แล้วก็จะมีเหรียญให้ด้วย เหรียญไปจับตุ๊กตาเนาะ เป็นตู้คีบตุ๊กตาข้างในนะคะ แล้ว มีบริเวณที่กว้างมากอะ่ะ คือแป้งสนุกกับการถ่ายรูปจนลืมถ่ายคลิปไปเลย ก็เลยได้รูปถ่ายมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ สรุปการเที่ยววันนี้สนุกมากๆเลย แล้วก็ถ่ายมุมถ่ายรูปค่อนข้างเยอะ ในสวนนะคะ จะแบ่งเป็นสัดส่วนก็คือจะมี บริเวณสัตว์เลี้ยงใช่ไหม แล้วก็ มีที่เป็น สวนผัก แล้วก็มีเป็นซุ้มถ่ายรูป คือซุ้มถ่ายรูปเขาเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าแป้งอ่ะมีอาการ แพ้ แป้งไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแมลงตัวเล็กๆดำๆอ่ะ กัดแป้งนะ ทำให้แป้งแบบ สนุกแหละ แต่ว่าก็มีอาการคัน แล้วตอนนี้ค่ะ ผ่านมาประมาณ 2 อาทิตย์ ตอนที่นั่งตัดคลิปเนี่ยนะ ยังมีรอยดำๆอยู่ที่ขาอยู่เลยอ่ะ
บ๊ายบายนะคะ ตอนนี้เราเที่ยวเสร็จแล้วค่ะ จาเมกาน่ารักมาก
กัด
อ๋อ แล้วก็แป้งอ่ะโดนตัว อัปปาก้าค่ะ กัดเพราะว่าไปแกล้งเขาเนาะ ให้อาหารแล้วว่าก็คือไม่ให้กินอ่ะ ก็คือแกล้งอ่ะค่ะ ก็เลยโดนเขางับไปที่แขนหนึ่งที เจ็บมากนะ เจ็บเป็นรอยอยู่อาทิตย์หนึ่งเหมือนกันนะ ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เลิฟเลิฟ